ราศีสิงห์ช่วงนี้ จะพูดยังไงดี <coughs> ราศีสิงห์ช่วงนี้จะ blank blank อ่ะมัน blank blank อ่ะ มันรออะไรสักอย่างหนึ่งรอการเกิดใหม่ รอการ พิสูจน์รอการเป็นไปใหม่รอการดำเนินการใหม่ อย่างมีความหวัง อย่างมีความชัดเจนงั้นใช้คำพูดว่า ชาวราศีสิงห์ตอนนี้รอการจุติใหม่รอการเกิดใหม่รอการฟื้นคืนชีพเปรียบเสมือนว่า เป็นแมวเก้าชีวิตเนาะ มันฆ่าไม่ตายอะ เนาะมันฆ่าไม่ตายจริงๆนะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วก็คือมันรอการเกิดใหม่และมัน การเกิดมาในรอบนี้เหมือนมันมีความพร้อมมันมีการเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องเป็นอะไรยังไงประมาณอย่างนั้นนะ มีความเป็นไปได้สูง นะครับผม รอการเกิดใหม่แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะประสบความสำเร็จในโครงการที่ท่านได้วางแผนไว้นะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่า เฉพาะเจาะจงหรือท่านเก่งท่านมีความสามารถท่านเท่านั้นที่ทำได้ด้วยนะ เห็นไหมท่านเท่านั้นที่ทำได้ด้วยนะ นะครับผม ใช้คำพูดว่าชาวราศีสิงห์รอบนี้ ต้องดัง เหมือนพลุ ใช้คำพูดนี้นะครับผมเพราะว่าท่านเตรียมการอะไรไว้เยอะแยะแล้วนะครับผมจะอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะดูจากไพ่คือเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจว่างานอะไรนะ จะงานจะเงินรอบนี้ปัง บริบทท่านประมาณว่า เอาละ เกิดแน่ ตั้งใจไว้แล้วว่าต้องทำให้เกิด ไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะเป็นงานและถ้าไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินรอบนี้กิจการงานหรือ ในความคิดสมองของท่านก็คือ แจ้งเกิดแบบปังๆจะไม่เหมือนเดิมจะดีกว่าเดิมจะหาแบบตัวจับยาก นะครับผมเห็นไหมฮะ ดีจริงนะครับผมสุดๆนะครับ สุดๆโอกาสไปต่อได้เยอะ วางแผนหลายขั้นตอนหลายสเต็ป แผน1ล้มแผน2ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันต้องต่อยอดอย่างนี้แล้วมันจะต้องได้เท่านั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยวางแผนกันแบบโอ้โห อะไรจะขนาดนี้เอาเป็นว่าชาวราศีสิงห์รอบนี้ เกิดต้องปัง นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ชัดเจนแต่รู้ว่าต้องปังกว่าเดิมต้องเกิดต้อง คือว่าต้องดังให้ระเบิดประมาณอย่างเงี้ย นะครับผม สุดๆเลยนะในความคิดของท่านอะ แผนการแยบยลมากแล้วก็สุดทุกอย่าง แล้วก็ต้องเป็นไปได้ทุกอย่าง นะครับผม